สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่สุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล สิพาพี่พาน้องมากิน
ไส้ตันจ้า
โอ
โอ้ใหญ่ๆเลย
้
ตัดเลย
ตัดตั้งแต่หม้องใดก่อน
มึงนี่ก่อนเลยก็ได้
ให้น้องวุ้นไง น้องวุ้นน่ะชอบกินตอนใหญ่
แบบใหญ่
หม้องนี้มันสิกึดๆเด้อพี่น้อง
อันนี้นะ
แม่น
คือหู
กะกินเบิ่งแล้ว กินไส้
อื้อหือ
อืม น้องวุ้นตดบ่หม้องยานี่
คืออะไร เมื่อกี้รถสิบล้อตด
อุ๊ย
ขอโทษด้วยไหมล่ะ
บ่
อืมได้กินสองตอนแล้วอ่ะ
เอาเลยจ้ะ
พี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า
จ้า แบบย่างมันสิหอมเนาะ น้องวุ้นมักแบบย่างหรือแบบต้ม
แบบหนึ่งจ้ะ
มีแค่แบบย่างกับแบบต้ม
เอาเหรอ นู่นมักแบบอย่าง แล้วก็มักแบบต้ม
หม้องเนี่ยจะกึดกึด
นู่นเนาะมันก็คือทุกหม่อง ถ้าว่าตอนมันหน่อยกว่านี้ เอ้ยแต่ว่ามันเปื่อยไง
หืม อันนี้มันคือหยังน้องวุ้นรู้บ่
ไส้ตัน
โอเค ถูกต้อง
หรือว่าเออว่าบ่จัก
ยากมากจ้ะ เดี๋ยวเขาบ่เห็น
บ่เห็นหยัง บ่เห็นความงามอะ
มื้อนี้มาตอนแลงๆ
แปดโมง
บ่แม่น
นำบักพริกลงพอ
รู้อยู่ดอกว่าท่ากินอันนี้
ฮึ อืมกินหมดทุกอย่าง
อืม น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้ม
อ้าวเป็นหยังไงว่าคือบ่มักกินอันนี้ อุ๊ยวางนี่กรอบแน่เลย
แม่นมันกรอบ
มันกึด
หม้องนี้มันสิแบบนุ่มนุ่ม อืม
คือมีหมักแตง
เอามาจ้ะ อืม อืม
น้ำจิ้มยังนี่ น้ำจิ้มปลาเผา
น้ำจิ้มพริก นุ่มนิ่ม
อิหยังนุ่มนิ่ม
ใส่
สิเบิดแล้วได้ อืม
อืม
ตอนใหญ่แท้
เอ้า นึกว่าน้องวุ้นมักตอนใหญ่ ก็เลยตัดตอนใหญ่ให้ อืมหม้องนี้กึด อืม อืม น้องวุ้นเบิ่งหยัง
เบิ่งหยัง
อืม
ระเบิดไปไส
Go home
Go home ก็คือกลับบ้าน
ใช่แล้ว
บ้านไหน
บ้านสวน
น้องกันบ้านสวนบ่ อืม อันนี้กินไปกับแกล้มก็ได้เนาะ
แม่น แบบฟินเลย
กินอะไรให้เบิด
กินใส่ปาก
อุ๊ยไส้สิเบิดแล้วอะ อยากกินวังนี้เดะ ดูดิ
อืม มันมีหลายตอนอยู่นี่
อื
อืม
ม ยอมเห็นเลยบ่
บ่ได้จ้ะ
ทำไมอ่ะเกี่ยวหุ่นเดี๋ยวกินคนเดียว
อ่าโอเคได้กินคนเดียวแม่นบ่ อืมเอาตอนนี้ไป
โอ้โห แข็งเป๊ก
ตอนบักใหญ่
ตรงเลย อื้อหือเจ็บกรามเลย เวอร์ ปวดกรามมูๆเลย
หืม
อืม
น้ำจิ้มรสเด็ด
นู่นว่า สูตรนี้บ่เคยบ่เคยสับ เปลี่ยนทุกอันสูตรนะ เปลี่ยนทุกรอบที่ทำ แม่นบ่เอ่ยว่า
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อ๋อหยอดจำสูตรบ่ได้ อันนี้คือหยัง
บ่จัก
พี่น้องอันนี้คือหยังจ๊ะ
อืมรู้แล้ว ไส้ อืม นุ่มนิ่มกรอบเวอร์
หืมนุ่มนิ่มกรอบเวอร์
แตงแบบกรอบกรอบ
แตงแบบกรอบกรอบ
อืม อืมอืมอืม
ว้าว อือหือ
อันนี้ใหญ่แรงเอาบ่
บ่
บ่ให้อยู่แล้ว
เอ้ยว่าคือบ่ตัดให้น้อง อันนี้นะ อืม
เอาสองตอน สองตอนบ่
อืม
เห็นไหม ก็สองตอนพอดี อิ่มเด้
เกือบเบิดไส้หนึ่งเวอร์อะ
อิ่มแล้วบ่ดงนู่นคือบ่บอก
อันมันตอนใหญ่
อ๋อ จ้าขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้า แล้วก็ซอยพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล ให้ฮอดหนึ่งแสน
อุ้ย
ผู้ติดตามเร็วๆเด้อจ้าให้แซงพ่อดำไปเลย
พยายามช่องเขินแหละ
เอาฮอดหนึ่งแสนแล้วก็ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวตอนนี้ได้จักหมื่น
สี่หมื่น
หาหมื่นให้มันได้ก่อนเอ้ยไว้ จ้าพี่น้องก็อย่าลืมซื้อของซอยแหน่เด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นแคบหมู แล้วก็หมูยอและสิ่งที่มีขีดจำกัดก็คือส้มตีนงัวแล้วก็
ส้มผักเสี้ยน กะปูนา
แล้วก็ แม่นจ้ะ ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ